สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม 2560 หรือผู้ที่เกิดช่วงเวลา 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณครับ เกณฑ์ความรักโดยทั่วไปของชาวราศีตุล เกณฑ์ความรักของคุณ ในเดือนนี้นะครับอาจจะต้องพึงระมัดระวัง ต้องวุ่นวายกับตัวเองและบุคคลรอบข้าง รวมไปถึงคู่รัก นะครับหรือว่าคู่ครองของคุณพึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทำที่อาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายจากดาวคู่ครองของคุณคือดาวอังคารได้โคจรไปกุมกับดาวคู่ต่อสู้นะครับส่งผลให้เกิดมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันหรือการไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันนำมาซึ่งการไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งนะครับได้สูงมากๆดังนั้นควรพิจารณาในเรื่องของการกระทำหรือการมีสติยั้งคิดในเรื่องของผลที่ได้ผลที่เสียนะครับ และก็อาจจะลุกลามบานปลายไปถึงในเรื่องของครอบครัวได้เช่นกันกลายเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตอาจจะต้อง เครียดวิตกกังวลต่างๆนะครับแล้วก็มานั่งแก้ไขปัญหาต่างๆกันหรือต้องมานั่งปรับความเข้าใจกันนะครับยังไงก็ต้องดูแลคู่ครองคนรักครอบครัวของคุณให้เป็นพิเศษนะครับสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าเกณฑ์ก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับมีดาวคู่ศัตรูเข้ามาถึง2คู่เลยนะครับดังนั้นมันก็จะเป็นเกณฑ์ที่ไม่ค่อยส่งผลดีอะไรในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบในตัวคุณเองในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลนะครับ เกณฑ์ในเรื่องของการเงินโดยทั่วไปนะครับสำหรับชาวราศีตุล เกณฑ์การเงินของคุณนั้นอาจมีโปรเจกต์มีโครงการต่างๆที่อาจจะทำให้ก่อร่างสร้างตัวนะครับหรือว่าอยู่ในภาวะที่อาจจะสร้างตัว ได้นะครับหรือว่าอาจจะยังต้องเครียดวิตกกังวลครุ่นคิดนะครับในเรื่องของ สิ่งต่างๆในเรื่องของภาวะการเงินในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยการหารายได้การหาเงินอย่างยากลำบากนะครับ แต่ก็อาจจะมีลาภมีผลมามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support นะครับ แล้วก็สนับสนุนในตัวของตัวคุณเองได้นะครับในช่วงนี้เนื่องจากดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะครับเหนื่อยหนักแต่มีผลนะครับก็ตามมาได้ถ้าคุณไม่ปราศจากในเรื่องของความอดทนมุมานะพยายามหรืออดทนอดกลั้นนะครับความขยันขันแข็งการวางแผนงานที่รอบคอบ ลดผลได้ผลเสียนะครับก็ยืดหยุ่นในพวกนี้ได้คุณก็จะได้รับประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านช่วงสิ่งที่อาจจะยากลำบากในช่วงนี้ไปได้สำหรับชาวราศีตุลนะครับ เกณฑ์ในเรื่องของการงานนะครับ โดยทั่วไป เกณฑ์การงานของคุณยังต้องพึงระมัดระวังในเรื่องการงาน เพราะว่าดาว พระเคราะห์นะครับที่โคจรมานั้นกุมกันเป็นคู่ศัตรูกัน อาจเกิดผลเสียในเรื่องของการ งานต่างๆที่จะเข้ามากระทบมีการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ การอิจฉาริษยากัน การป้ายสีกัน หรือการไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันในเรื่องต่างๆ มีการไม่ถูกกันนะครับ ขัดแย้งกัน นำมาซึ่งความเสียหายในเรื่องของการงาน หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับ อาจจะมีลาภมีผลในเรื่องของการฉกชิงผลประโยชน์ในเรื่องของการเอาหน้าเอาตากันนะครับ อาจจะมีการป่ายกันในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าการแย่งชิงผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกันได้ แต่คุณนั้นก็ยังมีลาภมีผลนะครับ ที่เรียกว่าอาจจะเป็นทุกขลาภนะครับ ในเรื่องของการงานได้เช่นกันในภาวะของเดือนนี้นะครับ ยังไง ก็ใช้สติให้มากๆนะครับ แล้วก็ไต่ตองทำอะไรอย่างรอบคอบนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลที่ค่อนข้างเสียนะครับสำหรับชาวราศีตุล แต่มันก็จะมีช่วงดีๆที่เข้ามากระทบได้เช่นกัน การพยากรณ์เป็นเพียงแค่แผนที่ของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเป๊ะๆๆแบบนั้น ดังนั้นไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องของคำพยากรณ์ร้ายสักเท่าไหร่นะครับ แค่เตือนในสิ่งที่คุณอาจจะต้องป้องกันแล้วก็ รับกับสภาวะที่จะเข้ามานะครับ ยังไงใครที่ ชอบนะครับ หรือว่าต้องการติดตามคำพยากรณ์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ